ต้นตอการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ก็มาจากกลุ่มของแรงงานที่ลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งฝ่ายความมั่นคงก็พยายามที่จะคุมเข้มสกัดกั้นการเข้ามาของแรงงานผิดกฎหมายอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าล่าสุดในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็ยังพบว่ามีแรงงานพยายามที่จะลักลอบเข้ามาในพื้นที่ค่ะ ล่าสุดมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อไปติดตามจับกุมแล้วนะคะ เราจะพาไปติดตามการปฏิบัติภารกิจของกองกำลังนเรศวรในเรื่องนี้ ติดตามได้จากรายงานพิเศษกองทัพบกเพื่อประชาชนค่ะ
จากการประกาศขึ้นทะเบียนแรงงาน 3 สัญชาติชั่วคราวของรัฐบาลไทย เพื่อควบคุมและชะลอการนำเข้าแรงงานต่างด้าวและลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานของนายจ้าง พร้อมกับยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 จากภายนอกประเทศ ขณะเดียวกันพื้นที่ชายแดนไทยที่มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมา ต้องเฝ้าระวังแรงงานต่างด้าวที่จะใช้จังหวะการขึ้นทะเบียนแรงงานนี้ลักลอบเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย และเสี่ยงนำเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ยังระบาดหนักในประเทศมาแพร่อย่างประเทศไทย จนกลายเป็นความเสียหายวงกว้างตามมา
หน่วยที่ปฏิบัติภารกิจในการป้องกันชายแดนนั้นก็ได้ทำภารกิจนี้เดิมอยู่แล้ว ความเข้มข้นที่เกิดขึ้นเราเอาอีก2กองร้อยขึ้นมาในช่วงนี้ เพราะว่าใน สถานการณ์ในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนกระทั่งถึงในปัจจุบันนั้น จะมีความต้องการที่จะหลั่งไหลเข้ามาสูงขึ้น
แม้ว่าชายแดนประเทศไทยที่ติดกับเมียนมาฝั่งจังหวัดตากจะมีระยะทางกว่า 500 กิโลเมตรก็ตาม แต่การป้องกันการลักลอบเข้าเมืองเป็นหน้าที่หลักของหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังนเรศวรที่ถือเป็นด่านหน้าในการป้องกันชายแดนที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของไทย จัดสรรกำลังพลกระจายกำลังกวดขันพื้นที่เสี่ยงและจุดล่อแหลมเพื่อปิดกั้นเส้นทางหลบหนีและเส้นทางท่าข้ามธรรมชาติซึ่งการปฏิบัติเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกให้เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจเข้มงวดพื้นที่ชุมชนชายแดนไม่ให้มีผู้ลักลอบกบดานพร้อมทำเครื่องกีดขวางเป็นแนวลวดหนามบริเวณช่องทางธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ในการที่ว่าออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจนะครับ จะแบ่งเป็นออกเป็นชุดนะครับ ชุดละ 5 นายครับ ในการที่ว่าออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจของชายแดน เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนนะครับ ก็คือขอความร่วมมือครับจากผู้นำชุมชนนะครับ ให้ช่วยสอดส่องดูแล เป็นหูเป็นตาแทนให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ไม่เพียงแต่การตรวจสกัดในเวลากลางวันเท่านั้น แต่เป็นการเฝ้าระวังพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง กำลังพลจากกองกำลังนเรศวร และชุดสนับสนุนกองร้อยสกัดกั้นการหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวด พร้อมยุทโธปกรณ์ถูกนำมาใช้เต็มขีดความสามารถ ทั้งอากาศยานไร้คนขับ กล้องวงจรปิด ชุดตรวจจับสัญญาณ รวมไปถึงกล้องไดวิชั่น ที่เป็นเทคโนโลยีที่กองทัพบกจัดหา เพื่อให้เห็นวัตถุหรือบุคคลในที่มืด
ในส่วนของตัวกำลังพลเนี่ยเราก็จะมีการใช้กล้อง night vision นะครับที่จะสังเกตเห็นของกำลังพลที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้องตรวจการในเวลากลางคืนที่ สร้างภาพในการตรวจการเนี่ยให้เป็นภาพที่มีแสงเป็นการขยายแสงให้กำลังพลสามารถตรวจการในจุดอับจุดที่มืด ในจุดเสี่ยงต่างๆเนี่ยได้สะดวกขึ้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆที่กองทัพบกมีการจัดแล้วก็ติดตั้งอยู่ตามแนวชายแดนเช่นกล้องที่มีการติดแสงสปอตไลท์แล้วก็กล้อง CCTV ต่างๆนะครับตามจุดต่างๆที่มีความเสี่ยงความล่อแหลมครับ
ซึ่งความเข้มข้นของการป้องกันชายแดนกองทัพบกได้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนจากสถิติที่พบตั้งแต่ 15 ธันวาคม 2563 ถึง 1 กุมภาพันธ์ 2564 สามารถสกัดกั้นผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้ 94 ครั้ง และบุคคลสัญชาติไทยที่ลักลอบข้ามแดนจำนวน 311 คน มากกว่าห้วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมที่ผ่านมา ที่สามารถสกัดกั้นได้ทั้งสิ้น 86 ครั้งโดยการยับยั้งการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทำให้ชาวอำเภอแม่สอดที่ต้องระมัดระวังตัวจากเชื้อไวรัสที่เพิ่มขึ้นเป็นรายวัน คลายความกังวลไปได้ และเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของกองทัพบก
เพราะเขาก็ตะเวนทั้งกลางวันเขาอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนนะมันก็จะลัดลอบมานี่ก็คงจะยากนะ เพราะมัน อยู่ทั่วหมดอะ มันก็อุ่นใจตั้งไอ้ที่ไอ้โรคลานี่นะก็อุ่นใจอยู่
อุ่นใจมากๆเลย
แต่ว่าทีนี้มันไอ้การทำมาหากินนี่มันบ่คล่องตัว
แม้ว่าภารกิจปกป้องอธิปไตยจากข้าศึกในการรบถือเป็นภารกิจหลักของทหารไทยทุกนาย แต่เมื่อถึงยามศึกสงบ รูปแบบการปฏิบัติก็เปลี่ยนไป ในด้านการป้องกันชายแดนก็ยังคงความเข้มข้นในการปฏิบัติหน้าที่ นอกจากนั้นยังเป็นการช่วยเหลือเคียงข้างประชาชน เพื่อให้ประเทศกลับมาฟื้นตัวได้โดยเร็ว